กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Thai League score table พบกันในวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีก 1 ใน week ที่ 12 ครับ เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกใน week ที่ 12 ครับเรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง 4 คู่กันก่อนเลยครับ เริ่มต้นด้วยคู่แรกครับขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไป1-1 คู่ถัดมาหนองบัวพิชยะ FC เปิดบ้านเอาชนะพีทีประจวบ FC ไป3-1 คู่ถัดมาทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไป2-0 และคู่สุดท้ายราชบุรี FC เปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือ FC ไป1-1 ทำให้ตารางคะแนนไทยลีก 1 ใน week ที่ 12 เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับ 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 12 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 0 ยิง 31 เสีย 11 ผลต่างประตูได้เสียบวก 20 มี 30 คะแนน อันดับที่ 2 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง 12 นัดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 21 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียบวก 16 มี 26 คะแนน อันดับที่ 3 ชลบุรี FC แข่ง 12 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิง 21 เสีย 9 ผลต่างประตูได้เสียบวก 12 มี 24 คะแนน อันดับที่ 4 ราชบุรี FC แข่ง 12 นัดชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 1 ยิง 13 เสีย 6 ผลต่างประตูได้เสียบวก 7 มี 23 คะแนน อันดับที่ 5 BG ปทุมยูไนเต็ดแข่ง 12 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิง 23 เสีย 13 ผลต่างประตูได้เสียบวก 10 มี 21 คะแนน อันดับที่ 6 ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 12 นัดชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 2 ยิง 17 เสีย 11 ผลต่างประตูได้เสียบวก 6 มี 20 คะแนน อันดับที่ 7 การท่าเรือ FC แข่ง 12 นัดชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 1 ยิง 21 เสีย 14 ผลต่างประตูได้เสียบวก 7 มี 19 คะแนน อันดับที่ 8 โปลิศเทโร FC แข่ง 12 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิง 16 เสีย 19 ผลต่างประตูได้เสียลบ 3 มี 15 คะแนน อันดับที่ 9 เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง 12 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 4 ยิง 19 เสีย 16 ผลต่างประตูได้เสียบวก 3 มี 14 คะแนน อันดับที่ 10 สุโขทัย FC แข่ง 12 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 4 ยิง 8 เสีย 17 ผลต่างประตูได้เสียลบ 9 มี 14 คะแนน อันดับที่ 11 นครราชสีมามาสด้า FC แข่ง 12 นัดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 5 ยิง 11 เสีย 18 ผลต่างประตูได้เสียลบ 7 มี 13 คะแนน อันดับที่ 12 พีทีประจวบ FC แข่ง 12 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 7 ยิง 15 เสีย 26 ผลต่างประตูได้เสียลบ 11 มี 11 คะแนน อันดับที่ 13 ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง 12 นัดชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 6 ยิง 5 เสีย 17 ผลต่างประตูได้เสียลบ 12 มี 8 คะแนน อันดับที่ 14 ลำปาง FC แข่ง 12 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 8 ยิง 10 เสีย 26 ผลต่างประตูได้เสียลบ 16 มี 8 คะแนน อันดับที่ 15 หนองบัวพิชยะ FC แข่ง 12 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 9 ยิง 8 เสีย 17 ผลต่างประตูได้เสียลบ 9 มี 7 คะแนน และอันดับที่ 16 ลำพูนวอริเออร์แข่ง 12 นัดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 8 ยิง 3 เสีย 17 ผลต่างประตูได้เสียลบ 14 มี 6 คะแนน ก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับ week ที่ 12 ของไทยลีก 1 ครับ ตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็นำห่างทีมอันดับ 2 อย่างทรูแบงคอกไป 4 แต้มครับ แล้วก็โซนท้ายตารางครับทีมอันดับ 16 ครับห่างอันดับ 12 อยู่แค่ 2 แต้มเท่านั้น ก็ยังมีอีก 3 นะครับสำหรับครึ่งฤดูกาลแรกครับสำหรับไทยลีก 1 ถ้าทีมไหนผลงานไม่ดีขึ้นเราอาจจะได้เห็นการขยับของทั้งโค้ชแล้วก็ตัวนักเตะภายในทีมครับ แล้วก็เช่นเคยครับก่อนจากกันไปครับสำหรับผู้รับชมใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามครับก็ร่วมกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกครับมีทั้งไทยลีก1ไทยลีก2แล้วก็ไทยลีก3ทั้ง6โซนครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับไทยลีก1ครับกับสัปดาห์ที่13สำหรับวันนี้สวัสดีครับ